ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองแม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีในเรื่องใดบ้างเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวศุกร์นั่นเองในเดือนมกราคมนี้ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปตกในเรือนศุภะแต่ร่วมกับดาวเสาร์และก็ดาวอาทิตย์แปลความหมายครับว่า คุณมีเรื่องสองเรื่องนี้ที่จะต้องทำในเดือนมกราคมนี้หนึ่ง มีโอกาสที่คุณจะต้องได้เข้าไปคุยเข้าไป เคลียร์กับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยถามว่าถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีศักยภาพมีโอกาสไหมก็ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสครับ แต่คุณอาจจะต้องโดนซักไซ้ไล่เลียงหรืออาจจะต้องสอบถามเรื่องราวต่างๆเบื้องต้นว่าเป็นอย่างไรดูแล้วอาจจะ ซีเรียสหน่อยแต่ถ้าคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องก็หมายความว่าสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณก็เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะมันก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางไกลจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างถิ่นหรือไปต่างแดนเป็นไปได้หมดแต่การเดินทางครั้งนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกิดผลเสียหายแต่อย่างใดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเดือนมกราคมนี้สตอรี่เรื่องราวต่างๆของคุณจะยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับแต่พอดูในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในตอนนี้ดันมีดาวอังคารมาทับในลัคนาราศีของคุณแต่ดาวอังคารในที่นี้ก็หมายถึงสองเรื่องสำคัญที่คุณอาจจะเจอ ในสภาวะที่จะต้องเจอเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันคาบเกี่ยวมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับดาวอังคารในที่นี้หมายถึงสองเรื่องสำคัญคือหนึ่งเรื่องของความรักแล้วก็สองเป็นเรื่องของการลงทุนครับแต่ผมจะวิเคราะห์ไว้ทั้งสองเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่มีคู่มีแฟนนะครับมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความผูกพันและมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นครับนั่นแปลความหมายว่าถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยไปไหนมาไหนหมายถึงไปด้วยกันนะครับเงาตามตัวจะไม่ค่อยห่างเหินห่างไกลกันสักเท่าไหร่หรือถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่คู่ของคุณแฟนของคุณก็จะยอมรับในการตัดสินใจยอมรับในการคิดนะครับด้วยเหตุด้วยผลต่างๆก็ต้องถือว่าความรักของคุณในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดล่ะไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีคู่ผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสครับที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่อาจจะเป็นอดีตแฟนเก่าหรือคนรักเก่าหรือคนที่เคยปิ๊งเคยแอบเคยชอบแต่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเท่าที่ควรไม่แน่ครับอาจจะมีโอกาสได้รับการติดต่อพูดคุยหรือกลับมา return กันใหม่อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆครับแต่คนใหม่ๆนี้อาจจะเป็นคนมีอายุนะครับหรือมี ครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เข้ามา สัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับคุณอย่างแน่นอนนั่นคือเรื่องของความรักเพียวๆเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องที่สองที่ผมบอกไว้ก็อาจจะตีโจทย์เป็นเรื่องของการลงทุนครับนั่นแปลความหมายว่าในช่วงจังหวะเวลาเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะมีใครบางคนที่รู้จักมักจีจะชักชวนคุณมาลงทุนมาทำธุรกิจหรือทำอาชีพเสริมอาชีพใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องมาดูในพื้นดวงของคุณเองว่า คุณจะลงทุนกับใคร ดีหรือเปล่าหรือลงทุนไปแล้วจะได้กำไรหรือขาดทุนนะก็ต้องมาดูแต่เชื่อว่าน่าจะมีการชักชวนหรือมีการรีคูดในเรื่องของการลงทุนตรงนี้เพิ่มเติมหรือคุณคิด อยากจะลงทุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่ได้มีใครมาชักชวนจะขับขยายธุรกิจที่คุณมีอยู่ก็สามารถทำได้ครับเพราะว่าดาวการลงทุนของคุณจะยังอยู่ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนมีนาคมเลยทีเดียวฉะนั้นระยะเวลาค่อนข้างจะนานพอสมควรใน กรณีนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้ เริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสามกันใหม่ก็ได้ครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งการเงินของคุณในตอนนี้มีรายจ่ายรออยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นดาวการเงินมันตกเรือนมรณะหรือเรือนเสียมาตั้งแต่เดือนธันวาคมและยังเสียจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นคลิปนี้จะยังอยู่ในเดือนมกราคมฉะนั้นสตอรี่การใช้จ่ายในเรื่องของการเงินยังมีมากอยู่นั่นแปลความหมายว่าคุณต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะติดลบหรือเอ่อเงินที่ทำอยู่รายได้ที่เข้ามามันไม่ cover กับรายจ่ายก็อาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินหรือต้องวิ่งหยิบวิ่งยืมเขาก็อาจจะเป็นผลเสียต่อตัวคุณฉะนั้นการบริหารในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็ยังต้องซีเรียสนะครับต้องวางแผนให้ดีมิฉะนั้นก็จะกระท่อนกระแท่นอย่างมากเลยทีเดียวฉะนั้นขอฝากเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานคือดวงการงานของคุณตอนนี้ตำแหน่งดาวราหูหรือดาวเจ้าเรือนกัมมะนั่นเองโคจรตกเรือนวินาศฉะนั้นการที่ตกเรือนวินาศมันก็ตีโจทย์ได้หลายอย่างเช่นทำงานแล้วไม่เสร็จสักทีทำงานแล้วผลงานที่ตัวเองทำดันมีคนอื่นเอาผลงานของเราไปเคลมหรือทำงานแล้วโดนตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดน complain จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือทำงานแล้วผลลัพธ์ target เป้าหมายมันไม่ได้ถึงอย่างที่ตั้งเอาไว้ก็จะรู้สึกซีเรียสไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่ามันเกิดมาเกือบปีละตั้งแต่ดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนการงานตกเรือนวินาศในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีพฤษภมันก็เลยกระท่อนกระแท่นติดปัญหาติดโน่นติดนี่ <coughs> ไม่ค่อยจะราบรื่นมากเท่าที่ควรส่วนน้อยเท่านั้นครับที่จะ success หรือที่จะสำเร็จแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักติดปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉะนั้นปัญหาตรงเนี้ยมันยังอยู่ยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียวฉะนั้นถ้าตอนนี้อยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะหางานใหม่ มันทำได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นก็ต้องประคับประคองธุรกิจการงานเดิมๆของเราไว้หรือ เอ่อองค์กรที่เราสังกัดก็ต้องพยายามอดทนนะครับใครพูดอะไรมาก็ มองผ่านไปนะครับอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาถ้าเรามีความอดทนและตั้งมั่นนะครับหลังพ้นเดือนตุลาคมปี สองห้าหกหก ไปแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของการงานน่าจะดีขึ้นตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องเครียดกับมันอยู่แต่ก็ต้องอดทนให้มากพอพอเวลาที่ดาวมันเสียมันก็เสียนานครับแต่เวลาที่ดาวแต่ละดวงมันดีมันก็ดีนานฉะนั้นเหลือระยะเวลาอีกประมาณเกือบสิบเดือนยังไงก็ต้องอดทนกับงานเดิมๆอยู่แต่ถ้าอดทนได้ผมมั่นใจว่าหลังพ้นไปแล้วในช่วงตุลา ปี สองห้าหกหก อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานน่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็คิดว่าไม่น่าเป็นห่วง แต่อาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยสักนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ฉะนั้นดาวพระเสาร์หมายถึงดาวโทษดาวทุกข์ดาวเครียดฉะนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะมีความเครียดความกังวลใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นก็ต้องพยายามใช้เหตุใช้ผลหรือหาวิธีในการที่จะ ละลายความเครียดของเราในจิตใจให้มันเหลือลดลงนะครับถ้าเครียดมากไปมันก็อาจจะวุ่นวายกับคนกับคนรอบข้างกับงานกับสิ่งที่ทำมันก็จะไม่ไม่ดีนักฉะนั้นก็ต้องพยายามใช้เหตุใช้ผลนะครับในเรื่องนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งแต่เรื่องสุขภาพก็คิดว่าไม่เป็นอะไรแต่ค่าความเครียดก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ขอให้กำลังใจสู้ๆนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกเลยว่าพอจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะตำแหน่งดาวโชคลาภคือดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในเรือนของโชคลาภและที่สำคัญดาวพฤหัสใน ลัคนาราศีพฤษภเป็นเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดในบรรดาดวงดาวฉะนั้นตกในเรือนของโชคลาภแล้วโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมีความเป็นไปได้และดาวโชคลาภจะยังอยู่ไปจนถึงเดือนเมษายนถ้าจะเป็นช่วงต้นปีจนถึงเมษาในช่วงใดช่วงหนึ่งนับจากนี้ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจะเสี่ยงโชคก็ได้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ได้หรือจะได้เงินจากหนี้สินเก่าๆนะครับหรือจะได้เงินจากการขายทรัพย์บางคนอยากขายที่ขายบ้านขายหุ้นก็มีโอกาสที่จะได้ ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้โชคก้อนใหญ่ก็ลองดูว่าแต่ละคนแต่ละดวงจะมี story อย่างไรบ้างแต่เชื่อว่าภายใน period ดังกล่าวมีโอกาสที่คุณจะได้มันอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องอื่นๆคิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรให้กังวลใจโดยเฉพาะในเดือนมกราคมนี้ story เรื่องสำคัญสำคัญก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลขข้างล่างนี้รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนด้วยประสบการณ์การทำนายของผมมากว่า ยี่สิบ ปีรับรองว่าคำทำนายจะเป็น guideline ให้กับคุณได้อย่างชัดเจนและแน่นอนนะครับก่อนจะกลับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ